โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ รวมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมได้รับอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพู กรมท่า อยู่ภายใต้การบริหารของนายชาคริตพิมพ์หล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการสี่ท่านประกอบด้วย นางสาวอังคณานาสารี นายอดุลหลักชัย นางพิมเพนไมโพ และนางสาวบุญหลายหมื่นเท้า ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน มีวิสัยทัศน์คือ ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ผ่านการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย คือ ห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ เอ็ม โอ ยู ซี พี โอ หลักสูตรทวิศึกษาบูรณาการร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การโรงแรม และการพยาบาล ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล เอ็ม โอ ยู สโมสรฟุตบอลอุบล ยู เอฟ ซี ห้องเรียนพิเศษยูทูบเบอร์ ห้องเรียนพิเศษ Pre Mini English Program ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ และล่าสุดคือห้องเรียน e-sport ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในประเทศไทย โดยได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัท Infofed
เป็นเกาหลีจีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนั้นคือ e-sport เราก็กลับมามองว่าเฮ้ยตลาดโลกมันโต ไทยเนี่ยทำไมมันยังไม่โต ทั้งที่กลับมาดูผู้เล่นของเราที่สนใจในเกมใน e-sport มันจำนวนมหาศาลเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย opportunity มันสูงมาก เราก็ jump
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความร่วมมือของผู้บริหารคณะครู ตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน จึงนำมาสู่นวัตกร เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ หุ่นยนต์ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ แปด รายการ Thailand Better Droid รางวัลนวัตกรรมด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันดีเด่น ชื่อผลงานเกม Who Cheat ยามาโจ รางวัลรองชนะเลิศนวัตกรรมนาโนระดับประเทศครั้งที่ เก้า โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อผลงานเทียนพรรษานาโนซิงค์ออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ ในโครงการการฝึกอบรมพัฒนาความรู้และทักษะความสามารถการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อผลงานเครื่องแรปแมส ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ จากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างเด่นชัด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ AccuLearn และโรงเรียนแกนนำวิทยาศาสตร์พลังสิบและที่สำคัญได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ถ้าอยากให้ลูกหลานเรียนรู้หลักสูตรที่แตกต่างอย่างหลากหลาย กับอนาคตที่ใช่โรงเรียนที่ชอบต้องเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร การพัฒนาการเรียนการสอนยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ทำหน้าที่ปลูกฝังความรู้ ภายใต้ปรัชญาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม บ่มเพาะเยาวชนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกคน ยืนหยัดมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะหล่อหลอมให้เยาวชน ก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นใจ